ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น พันธมิตร อาร์ บี แปดสิบแปด ครบรอบ เก้า ปีใจป้ำจัดหนักแจกทองให้ค่าคอม หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสมาถึงแล้วลิงก์อยู่ที่ First Comment แอดไลน์ไปได้เลยนะครับ ชูเสื้อแล้วครับซัมเมอร์ สองพันยี่สิบ ชูเสื้อแล้วครับทางการลีสจัดหนักคว้ากองหลังทีมชาติสเปน ยุงทองลีสยูไนเต็ดเสริมหลังบ้านด้วยการดึงตัวดิเอโก ยอเรนเต้ประกันหลังชาวสเปนิชเข้าหลังเอลแดนโรดเป็นที่เรียบร้อยด้วยค่าตัว แปดร้อยแปดสิบ ล้านบาทละครับลีสยูไนเต็ดทีมน้องใหม่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศยืนยันการคว้าตัวดิเอโก ยอเรนเต้เซนเตอร์แบ็กดีกรีทีมชาติสเปนมาจากเรอัลโซเซดัดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับโดยกองหลังวัย ยี่สิบเจ็ด ปีสัญญาค้าแข้งในถิ่นเอลแดนโรดเป็นเวลา สี่ ปี หรือว่าจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับและก็จะได้สวมเสื้อเบอร์ สิบสี่ ลงเล่นในฤดูกาลนี้ส่วนค่าตัวตามรายงานข่าวเปิดเผยว่าอยู่ที่ราว ยี่สิบสอง ล้านปอนด์หรือประมาณ แปดร้อยแปดสิบ ล้านบาทแหละครับสำหรับยอเรนเต้เคยอยู่กับเรอัลมาดริดตั้งแต่ทีมเยาวชนนะครับก่อนขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของราชันชุดขาวในปี สองพันสิบสาม แต่ว่าไม่สามารถแจ้งเกิดได้แหละครับจนโดนส่งให้กับราโยบาเยกาโนแล้วก็มาราก้ายืมตัวก่อนจะมาอยู่กับเรอัลโซเซดัดในปี สองพันสิบเจ็ด และก็ติดทีมชาติสเปนไปแล้ว ห้า นัดนะครับทั้งนี้ลีสภายใต้การนำทัพของกุนซือมาเซโล บิเอลซาลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ไปแล้ว สอง นัดโดยชนะ หนึ่ง นัดและก็แพ้ หนึ่ง นัดยิงไป เจ็ด ประตูเสีย เจ็ด ลูกแหละครับ ชูเสื้อแล้วครับทางการเชลซีเปิดตัวโกคนใหม่เกปาส่อหมดอนาคต เกปาริซาบาลากาสแววหมดอนาคตในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับหลังจากที่เชลซีเปิดตัวเอดูอาร์เมนดี้นายทวารคนใหม่เป็นที่เรียบร้อยโดยสัญญายาวถึง ห้า ปีเชลซีทีมจอมทุ่มแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศยืนยันการคว้าตัวเอดูอาร์เมนดี้ผู้รักษาประตูชาวเซเนกัลของแรนส์มาเฝ้าเสาในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์โดยเมนดี้ในวัย ยี่สิบแปด ปีสัญญากับสิงห์บลูส์เป็นเวลา ห้า ปีนะครับหรือว่าจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า ส่วนค่าตัวบวกโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆอยู่ที่ราว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทนะครับและจะเข้ามาแย่งมือหนึ่งกับเกปาอาริซาบาลากาผู้รักษาประตูชาวสเปนิชที่ผลงานย่ำแย่จนมีโอกาสสูงที่จะหลุดเป็นตัวสำรองแหละครับโดยในช่วงซัมเมอร์นี้เชลซีใช้เงินเสริมทัพทะลุ สองร้อย ล้านปอนด์ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับหรือว่าถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ราว แปดพัน ล้านบาทในการดึงตัวฮาคิมซีเยก ติโมแวร์เนอร์ เบนชิเวล คายฮาเวส แล้วก็เมนดี้มาเสริมแกร่งแหละครับหากขอบคุณทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ